ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนั่นก็คือ โป่งแยงจังเกิลนะคะ นี่ทางขึ้น เดี๋ยวเราจะไป ด้วยกันวันนี้ นะคะนี่ตอนนี้มันเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว ข้างบนก็มีที่จอดรถด้วย เหนื่อยมากนี่ขนาด เดินมาแค่ จากตรงนู้นนะ มาถึงตรงเนี้ยเหนื่อยแล้วอะ
เหนื่อยจริงค่ะ
นี่ถึงแล้วโป่งแยงจังเกิล นี่ขึ้นมาข้างบนนะจะมีร้านคาเฟ่ด้วย ก็เดี๋ยวไป ดู ที่ซื้อตั๋วก่อน นี่ที่ซื้อตั๋ว
3,450ค่ะ ด้านหลังสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
อันนี้1,000
ค่ะ3 ชั่วโมงค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ ค่ะค่าตั๋วนะคะก็คนละ150นะคะแล้วก็ซื้อแล้วเขาก็จะให้เหรียญมาเป็นอย่างเงี้ย ให้เหรียญเป็นอย่างนี้มานะแล้วก็ เดี๋ยวไปเล่นได้เลย อันนี้จะเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์เปิด9 โมง ถึง 5 โมงเย็นทุกวันเสาร์อาทิตย์เปิด8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่ง นี่นะคะทางเข้านะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ เดินกันไป นี่บรรยากาศร้านคาเฟ่ก็คืออยู่ข้างๆแบบนี้เลย นี่ทางเข้า แบบนี้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิ ดูดิเขาไปกันแล้วอ่ะ เฮ้ยเสียวไหมอ่ะคิดว่าจะเสียวป่ะวะ
ไม่เท่าไหร่น่าจะชิวๆดูดิ
ดูดิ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 
ดูทรงแล้วชิวๆเราต้องเป็นคนบังคับเองเหรอ ไปไหมอ๋อ
นี่นะก็เดี๋ยวหยอดเหรียญเข้าไปตรงเครื่องนี้
นั่งข้างหลังคนเราความเร็ว
คิดว่าจะเสียวไหมคะ นี่เล่น
เว้นแล้วนะอย่างน้อย40 เมตรจากคนข้างหน้านะมึงนั่งต่อจากกูมึงอย่าชนตูดกูนะ
เฮ้ยเว้นระยะนะคะเว้นระยะด้วย
มึงอย่าชนตูดเรา
อ๋อคือเราต้องบังคับเองใช่ปะ
ใช่จ้ะน่ะคือขยับไปข้างหน้าก็เบรกเองจ้ะ
ไหนวะ
แล้วกูขายาว
ตื่นเต้นจัง อุ๊ย
ไหนนั่งคนเดียว
นี่นะ อุ้ยนี่เขารัดเข็มขัดให้แล้ว อุ้ยแล้วคือบังคับยังไงอะ
ให้ดันคันโยกไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ
ดันให้สุด อ๋อ เขาบอกว่าให้ดันคันโยกให้สุดถ้าเกิดว่าหยุดก็คือ ถ้าหยุดเมื่อไหร่ก็คือเบรก นะคะ ตื่นเต้นอะ ไปเร็วเร็ว ดันไปเลยเหรอ
ดันข้างหน้าให้สุดนะครับคือไปฮะถ้าไม่สุดไม่ไปครับเดี๋ยวจะปล่อยทีละคันนะครับ
อ๋อ
ถ้ากลับมาข้างหลังก็คือเบรก ไปแล้ว เดี๋ยวปล่อยทีละคัน
เขาจะต้องปล่อยทีละคันนะคะก็คือตอนนี้ก็คือดันสุดอะ อ๋อเขาปล่อยทีละคันก็คือเว้นระยะห่าง40 เมตร เฮ้ยเพื่อนไปแล้ว เสียว คือมันเอียงเลยอะ อ๋อมันแบบว่าก็ control ได้อยู่ว่าแบบให้ช้าให้เร็ว แต่ก็คือให้เว้นระยะห่าง40 เมตรคือตอนนี้ไม่ได้กลัวคนชนข้างหน้าแล้วกลัวคนข้างหลังชนมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย ทางแบบ ก็คือทางมันโหดมากอะตอนเนี้ยก็คือเลยแบบว่า เพื่อนก็เลยไม่กล้าไปกันนะ เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอมันไม่ไปเหรอ คือของเพื่อนมันไม่ค่อยไป ก็เลย แต่เนี่ยตัวเอียงมากค่ะแม่ เฮ้ยคืออันนี้คือแบบทางลงคือแบบ โอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแม่ เสียวอะ เฮ้ยไอ้ส้ม โอ้โห ไอ้ส้มไม่ไปเหรอ อ๋อ เฮ้ยระวังคน โอ้ยอันนี้คือแบบอันนี้คือเสียวจริงอ่ะ ส้มส้มมึง คือเขาบอกให้ลดความเร็วนะตรงเนี้ย ก็คือ เสียวว่ะ โอ้ย ตรงนี้เสียวกว่า โอ้ยส้มมึงอย่าอยู่ตรงโค้ง <laughs> นั่นไงหัวชนแล้ว โอ้ยข้างคือทางข้างหน้าคือน่ากลัวมากเขาบอกว่าให้ slow แบบ slow เลยอะ เพื่อนเลยไม่กล้าไปไง คือไม่ต้องจับคันโยกอะเหรอ อ๋ออันนี้จะเป็นแบบทางแบบอย่างเงี้ย ก็คือเขาบอกให้ปล่อยมือเลยอันเนี้ยไม่ต้องจับเดี๋ยวมันจะไปเอง ก็เนี่ยคือตั้งแต่ตรงนั้นน่ะก็คือไม่ต้องเดี๋ยวมันก็ขึ้นเนี่ยตอนนี้มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ คือก็คือเราไม่ต้องจับคันโยกแล้วขึ้น เลย อุ๊ยทางข้างหน้าคือแบบ จบแล้วอ่ะ นี่นะคะเล่นเสร็จแล้วตอนนี้กำลังมาหาอะไรกินกัน
ดูไข่ข้าวซอยแล้ว
นี่วิว ข้างล่างน้ำตก
มาพักโบ๊ะบ้าลงไปเลยคนระหว่างคนวิ่งขึ้นมาแล้วก็หล่นใส่หัวเขา
นี่อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ข้าวซอย
หนึ่งสอง
โอ้ยเพื่อนสวยมาก เดี๋ยวเติมพลังก่อนก่อนไปลุยต่อ
ถึงที่สาม
นี่ อะไรนะ
ที่สามของวันนี้ไง
เออใช่จริงโหดูทาง กำลังจะไปไหนกันคะ
ไม่มีใครจอดตรงนั้นเลย ไล่ลุงเดชอะไรสักอย่าง
ไร่ชาลุงเดช
ไล่ชาลุงเดชจ้ะ
ใช่ แล้วคือทางขึ้นมาคือโหดมาก
หลบรถเจ้าข้ามไหม รถมาจ้ะ
นี่คือทางขึ้นไปไร่ชานะคะ
แบบนี้นะเป็นความเรียนหลุด
คือขับรถมาก็ว่าโหดแล้ว
อะไรตามทางเลย
ทางเดินขึ้นก็โหดยิ่งกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือพื้นชันและลื่นมาก คือ โอ้โห
ถ่ายให้ไหมค่าเดินขึ้นนั่งเลย
คือ ไม่ได้นี่เห็นอยู่
ถ้าเดินขึ้นเดินไปถึงเงี้ย
เออ ดูอันนี้คือท่าเดินขึ้นของเพื่อนแต่ละคนนะคะ โอ้โหอิ๋วยังเดินสวยนะคะ เห็นป้ายไร่ชาลุงเดชแล้วค่ะป้ายสีเหลืองๆชิดค่ะโหรถแดงมาเลยอะ
รถค่ะชิดค่ะ รถแดงไปทุกที่จริงหลบเลย หลังไปรถแดงนะ
รถแดงมาทุกที่จริงๆค่ะรถแดงมานะคะ
ถ่ายไว้ดิออฟรถแดงไปทุกที่จ้า
คือไปที่ไหนก็คือเห็นรถแดงทุกที่จริงๆคือแนะนำให้ มารถแดงนะคะ อย่ามารถส่วนตัว <laughs> เหนื่อยมาก
นี่อะไรเนี่ยเห็นคุกกี้งงนะขากลับอ่ะ
เมื่อกี้ เจอคนที่เขาเดินลงมา เจอ เขาบอกว่า ขึ้นเขาอีก3ลูกแล้วจะเจอไร่ชา ทำหน้าตกใจเขาบอกพูดเล่นค่ะ ไหวไหมคะส้ม
ค่ะ
คือทางแบบ ดูดิ ทางแบบ นู่นคนขับเดินไปนู่นแล้วนะคะคนขับ บอกว่าเหนื่อยมากปวดขามาก
คานตามไป
ดูวิวรอบๆ
ตอนกลับเดี๋ยวขอกิ้งลงนะ
ตอนเก่าของกิ้ง ในที่สุดก็มาถึงไร่ชาลุงเดชแล้ว เดี๋ยวกำลังหาทางลงก่อนนะคะ โอ้โห คือพื้นดินแบบ คือมาหน้าฝนนะ คือพื้นแบบ นี่ทาง ไปไร่ชา
มันระเบิดยังไงลูก
ต้องกำครับกำแล้วมันจะระเบิด
ระเบิดเลยเหรอ
ใช่ครับ ได้มาสนุก
ไหนกำให้
พี่ครับลองกำ
พี่กำตัวไหนกำให้พี่
ไม่ตกแน่เลยเนาะ
มันไม่ระเบิด
โอเคโอเคพี่ส่งขอเลขบัญชีพี่ก็ส่งให้ผม
เฮ้ย นี่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ย
ไม่รู้กระชังกระจังตะกร้าเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
กระจัง ตะกร้ากระชังตะกร้าตะกร้าใส่เก็บใบชานะคะ หยิบตะกร้านะคะ แล้วก็ ลงค่ะ
อี
นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมไร่ชาลุงเดช สวยมาก คือแบบ ไร่ชาลุงกว้างมาก คือ คนส่วนใหญ่ก็คือมาถ่ายรูปกันนะคะ คือถ้าใครจะมา กันเองนะ คือต้องขับรถแข็งมากอะ ไร่ลุงกว้างจริงๆอะ ค่ะ วันนี้ก็จบทริปสำหรับ โป่งแยงจังเกิลโคสเตอร์และก็ไร่ชาลุงเดชเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราจะต้องขับเข้าเมืองกันแล้ว ก็วันนี้ก็ ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย มีน้องแมวด้วย น้องแมว นอนไปนอนไป ไม่เป็นไร เราไม่โดนดีโดนกลัว